ระยะทางย่อมพิสูจน์ฝีเท้าม้า กาลเวลาย่อมพิสูจน์ที่ปลายผล ทำงานหนักมาครึ่งหนึ่งชีวิตตน บรรลุพ้นภาระนั้นในวันนี้ จึงประกาศคนแกร่งหัวใจเพชร บริหารเด็ดท่านทำงานสมศักดิ์ศรี เปรียบดังเรือชนะคลื่นผืนวารี น้องทุกคนน้อมสดุดีนิจนิรันดร์ นายชินภัทร ภูมิรัตน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผลงานวิจัยดีเด่นเรื่อง ปัจจัยที่ส่งผลต่อคุณภาพโรงเรียนประถมศึกษาในการประชุมทางวิชาการครั้งที่ 7 ปีพุทธศักราช 2534 เอกสารวิจัยดีเด่น สาขาจิตวิทยาสังคม เรื่องการพัฒนาเยาวชนไทยเพื่อความมั่นคงของชาติ หลักสูตรเสนาธิการทหาร รุ่นที่ 39 ประจำปีการศึกษา 2547 นางเบญจลักษณ์ น้ำฟ้า รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2519 รวมอายุราชการ 37 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นคณะผู้แทนไทย และเป็นผู้ตอบคำถามหลักด้านการศึกษา ในการตอบข้อซักถามโดยวาจา ในรายงานผลการดำเนินงานตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ต่อคณะกรรมการสิทธิเด็กแห่งสหประชาชาติ ณ กรุงเจนีวา สหพันธรัฐสวิส นายสายันรุ่งป่าศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต1เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 รวมอายุราชการ 39 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดีจากครุสภาประจำปี 2548 นายวิสรุตสนธิชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2520 รวมอายุราชการ 36 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ การที่ได้มีโอกาสคิดริเริ่มโครงการที่เป็นต้นแบบของการบริหารโรงเรียนในหลายๆโครงการ เพื่อเป็นการพัฒนาการศึกษาของประเทศ นางจำนงแจ่มจันทรวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยา ผลงานที่ภาคภูมิใจ อยู่ที่ไหนโรงเรียนพัฒนาก้าวหน้านายสำเร็จแก้วกระจ่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑล เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2520 รวมอายุราชการ 36 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย นางจิราอ่อนสวัย ผู้อำนวยการโรงเรียนราชนันทาจารย์สามเสนวิทยาลัย 2 เริ่มรับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2517 รวมอายุราชการ 39 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนดีเด่น ประจำปี 2556 จากสภาครูและผู้ปกครองแห่งประเทศไทย นายสนั่น ชนันทวารี ผู้อำนวยการโรงเรียนอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2520 รวมอายุราชการ 36 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลพระราชทานสถานศึกษาที่ทำคุณประโยชน์ต่อเยาวชน สาขาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปี 2550 นางอารี ชินสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดระฆัง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนสตรีวัดระฆังสู่มาตรฐานสากล
นางสาวกัญญาเกิดโพธิ์ทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2520 รวมอายุราชการ 36 ปี นายสมบัติศรีประเสริฐ รองผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 รวมอายุราชการ 35 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นกรรมการตรวจแบบเรียนวิชาสังคมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่พุทธศักราช 2528 ถึงพุทธศักราช 2547 นายวิชัยปรกสะอาด รองผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระอุปถัมภ์ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ริเริ่มพาคณะครูไปศึกษาดูงานในด้านการเรียนการสอนในกลุ่มประเทศอาเซียน นายวีรยศเทียมเงิน รองผู้อำนวยการโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2518 รวมอายุราชการ 38 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการดีเด่นของกรุงเทพมหานคร นางอภิญญาเพชรชลัด รองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์ เริ่มรับราชการเมื่อพุทธศักราช 2520 รวมอายุราชการ 36 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ รองผู้อำนวยการดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2553 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 1 นายธันมิกธรรมสโรจน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตมัธยม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 รวมอายุราชการ 35 ปี นางวรยาโกสุม รองผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิสารพิทยากร ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับเกียรติบัตรผู้บริหารสถานศึกษา ผู้มีผลงานดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2555 จากคุรุสภา สังกัดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 1 นางสาววิลาสินีขันติสุวรรณ รองผู้อำนวยการโรงเรียนทวีทาภิเษก2เริ่มรับราชการเมื่อพุทธศักราช 2520 รวมอายุราชการ 36 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูผู้ปฏิบัติการสอนดีเด่น ปีการศึกษา 2548 โรงเรียนนวลนรดิศ นายณัฐพร สิริวัฒนา รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนวลนรดิศ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2521 รวมอายุราชการ 35 ปี นางผิวพรรณสิทธิกร รองผู้อำนวยการโรงเรียนทวีทาภิเษกเริ่มรับราชการเมื่อพุทธศักราช 2518 รวมอายุราชการ 38 ปี นางสาวนภาพรสายลิ่ม รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชโอรส เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2517 รวมอายุราชการ 39 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ดูแลและพัฒนานักเรียนที่มีปัญหาให้เรียนจบหลักสูตร
นายธงชาติวงศ์สวรรค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนหอวัง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 รวมอายุราชการ 37 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณคุณพ่อตัวอย่างแห่งชาติ งานวันพ่อแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2553 นายเฉลิมชัยจันมิตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนฤทยวนาลัย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 รวมอายุราชการ 37 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับคัดเลือกเป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาติ ปี 2553 จากสภาสตรีแห่งชาติ นายจีรศักดิ์ จันทุดม ผู้อำนวยการโรงเรียนราชดำริ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2518 รวมอายุราชการ 38 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลผู้บริหารปฏิบัติราชการด้านการศึกษาอย่างดีเยี่ยม ควรแก่การยกย่อง เชิดชูเกียรติ จากอกคส.เขตพื้นที่การศึกษา นายเฉลียวพงษาปาน ผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตบางเขน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 รวมอายุราชการ 35 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลพระราชทานเข็มทองคำผู้มีผลงานดีเด่น ของมูลนิธิสมาน คุณหญิงเบญจาแสงมะลิ และกระทรวงศึกษาธิการ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นายนครเดชพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพลีลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 รวมอายุราชการ 35 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลโล่ผู้บริหารที่ปฏิบัติราชการด้านการศึกษาอย่างดีเยี่ยม 2556 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 2 นางถนอมจิต ขุททกพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเจ้าพระยาวิทยาคม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 รวมอายุราชการ 37 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่ 1 โล่รางวัลผู้บริหารดีเด่นสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย
นายคำรณ เพ็งศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี 2 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2518 รวมอายุราชการ 38 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ สอน 19 ปี บริหาร 19 ปี ไม่มีมลทิน นายมนูญ ด่านดำรงรักษ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบางกะปิ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 รวมอายุราชการ 37 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัล 100,000 ครูดี ประจำปีการศึกษา 2555 ของครุสภา นายถนอมศักดิ์ ชวโนวานิช รองผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตบางเขน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 รวมอายุราชการ 35 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นครูดีเด่นที่แก้ไขปัญหานักเรียนที่เกี่ยวกับยาเสพติด โดยดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพยิ่ง นายสาครกฤษดารัตน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนนนทรีวิทยา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2518 รวมอายุราชการ 38 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับโล่เกียรติคุณ รองผู้อำนวยการโรงเรียนนนทรีวิทยา เป็นผู้มีผลงานดีเด่น พุทธศักราช 2550 นางสาวกาญจนา สังวรวงศา รองผู้อำนวยการโรงเรียนสารวิทยา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2518 รวมอายุราชการ 38 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ มีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่ และได้ทำสิ่งนั้นอย่างดีที่สุด นางสาววนิพาปรียานนท์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 รวมอายุราชการ 39 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงพระกรุณาประทานเกียรติบัตรเกียรติคุณ เป็นแบบอย่างของผู้บริหารดีเด่น ปีการศึกษา 2555 นางสาวรจรินทร์ พรหมศิริ รองผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2520 รวมอายุราชการ 36 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ การที่ได้ประกอบสัมมาอาชีพ รับราชการครูครบวาระเกษียณอายุราชการ นางสาวนพพร จิตตการุณ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุทธิวราราม ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้เป็นข้าราชการรับใช้ประเทศชาติด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ขยัน อดทน จนครบเกษียณอายุราชการ นายวีระศรีละอ รองผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 รวมอายุราชการ 37 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ เกียรติบัตรแม่แบบครู เกียรติบัตรครูผู้มีมนุษยสัมพันธ์
นับจากนี้ต่อไปท่านได้พัก เป็นเสาหลักให้ลูกหลานผ่านวิถี เป็นมิ่งขวัญบุตรธิดาเอื้ออารี เป็นร่มโพนับแต่นี้ไปนิรันดร์ ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศา ขอองค์เทพเทวามาห่มขวัญ ให้ทุกท่านไร้โรคโชคอนันต์ ทุกคืนวันบุญรักษาผาสุขเทิน